ตอนเด็กๆที่บ้านผมเลี้ยงหมา ผมก็เลยชอบเล่นกับหมา นอนกับหมา เวลาโดนแม่ตีก็มักจะไปปรับทุกข์กับหมา นั่งร้องไห้ให้หมาปลอบใจไปไหนมาไหน ผมก็มักจะเก็บลูกหมามาเลี้ยง เชื่อปะ เคยเห็นหมาที่บ้านป่วย แล้วตายไปต่อหน้าต่อตา โดยที่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย นอนร้องไห้น้ำตาไหลพราก เศร้าอ่ะ ทำไงให้แกไม่ตายได้ไหมวะเพื่อน โตขึ้น เอนทรานซ์เข้าสัตวแพทย์จุฬา แอบปลื้มอาจารย์ตอนรักษาสัตว์ ผ่านคลินิกแถวศิริราช เฮ้ยทำไมคนมันเยอะจัง อยากทำบ้าง อยากมีบ้าง จึงชอบฝึกงานมากๆถึงตอนปี 4อยากจบมาช่วยชีวิตสัตว์บ้างสักที ไม่อยากเรียน6 ปีแล้ว ทำไงได้ก็ใจมันรัก เรียนจบรับราชการ เลิกงานมาเปิดคลินิก วันแรก ได้เงิน80 บาท ไม่มีทุนหรอก แต่อยากรักษาหมา ถ้าใจไม่หมา วันข้างหน้าตัวต้องรวย เศร้าอ่ะ ทำไงได้ก็ใจมันรัก อดทนอดกลั้นอดออม แต่บางครั้งก็อดอยาก สุดท้าย ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว เอาบ้านไปจำนอง เอาเงินมาเปิดโรงพยาบาลสัตว์ ก่อร่างสร้างเป็น โรงพยาบาลสัตว์ Dog and Cat Health Center ระยอง ในวันนี้ เริ่มต้นจากคนรักหมา พัฒนาสู่โรงพยาบาลสัตว์ที่ทันสมัย เพียบพร้อมด้วยทีมสัตวแพทย์ที่รักสัตว์ยิ่งกว่าชีวิตจิตใจ เพื่อความสุขและสุขภาพดีของสัตว์เลี้ยงและเจ้าของทุกคน ที่ที่รักเขาเท่ากับคุณ ที่ที่รักคุณและเขามากกว่าใคร โรงพยาบาลเพื่อความสุขและสุขภาพที่ดี ที่นี่โรงพยาบาลสัตว์ Dog and Cat Health Center ระยอง